มีสามีฝรั่งดีจริงไหม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกกูทุกคนเนาะลุงป่าวอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกกูทุกคนจ้ามื้อนี้พบกับช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กจ้ามื้อนี้เอ่อยายแววสิมาเว้าเรื่องหัวข้อที่บางคนก็จะคิดว่าเออ มีแฟนฝรั่งดีจริงไหมเนาะจ้ะ หรือว่าจะบอกว่า เอ่อ วิธีเบิ่งฝรั่งจะเบิ่งแบบใดอันนี้มันก็บอกได้ยากอยู่เนาะพี่น้อง เอ่อจังฝรั่งส่วนใหญ่เนาะจ้ะเวลาเขาเจ้าไปเที่ยวเมืองไทย เราบ่สามารถที่จะเบิ่งเขาได้ว่าเขาเป็นคนดีหรือบ่ดีเนาะเพราะว่าเวลาไปเมืองไทย เขาเที่ยวก็คือเขาเที่ยวบางทีก็ คนไทยก็จะคิดว่าเออฝรั่งมาเที่ยว ฝรั่งมีเงินฝรั่งรวยเนาะจ้ะตั้งแต่กี้ยายแววก็คิดว่าเออฝรั่งที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็สิรวยเขาก็สิมีเงินก็จะคิดแบบนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วฝรั่งส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวก็บ่ใช่ว่า จะเป็นคนรวยคนมีเงินเสมอไปเนาะจ้ะเพราะว่าฝรั่งบางเทื่อนี่ กว่าเขาจะไปเที่ยวเมืองไทยได้แต่ละปีเนาะพี่น้อง เขาสิเฮ็ดงานทั้งปีสะสมเงินทั้งปีของเขาไว้เนาะจ้ะจั่งสิได้ไปเที่ยวเทื่อหนึ่งอยู่เมืองไทยเนาะหรือว่าสองเที่ยเนาะพี่น้อง แล้วถ้าคนที่มีแฟนฝรั่งบางคนเพิ่นก็ได้แฟนดีแฟนแฟนรวยเนาะจ้ะแต่ว่าสสิให้แนะยายแหววแนะนำยายแหววว่าสมมุติว่าเอ่อมีฝรั่งติดต่อมา ยายแหววว่าให้ใจเย็นๆเรียนรู้กันไปก่อนเนาะจ้ะเพราะว่า อ่าเราอยู่เมืองไทยเราบ่ได้เห็นบ้านเห็นเมืองเขาถ้าถ้าเป็นไปได้อ่าให้ถ้าผู้ชายเชิญมาเที่ยว หมายถึงผู้ชายเขาอาจจะคิดจริงใจกับเราอยากจะแต่งกับเราให้เราลองมาเที่ยวมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาก่อนเนาะพี่น้องมาเบิ่งครอบครัวเอ่อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเอ่อคล้ายๆว่าเบิ่งสถานการณ์เบิ่งการอยู่การกินของผู้ชายคนนั้นเมื่อเวลาเรามาอยู่นำเขาเขาปฏิบัติกับเราแบบใดเนาะจ้ะแบบเบิ่งกันไปเรื่อยๆใจเย็นๆไปอย่าฟ้าวแบบใจร้อนพอเขาชวนแต่งก็แต่งเลยจั่งซี้แบบว่าให้ขอมาลองเบิ่งก่อนก่อนสิตัดสินใจแต่งเนาะจ้ะให้มาเบิ่งที่อยู่ของเขามาเบิ่งบ้านเมืองเขาก่อนเพราะว่าถ้าเวลาเรามาอยู่นำกันจริงๆแล้วน่ะมันก็สิยากเนาะจ้ะเพราะว่าคนไทยกับฝรั่งมันคนละ ต่างบ้านต่างเมืองคนละภาษาคนละวัฒนธรรมบางเที่ยก็เข้าใจกันยากเวลามาอยู่นำกันแล้วเออเป็นหยังเธอคือต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ฝรั่งนี่สิบ่เข้าใจเนาะจ้ะเพราะว่า ฝรั่งนี่เขาสิดูแลกันเอง เบิ่งกันเองตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปดปีเขาก็เริ่มย้ายออกจากบ้านมาดูแลตัวเองคือเขาบ่เขามีความรับผิดชอบจากแต่ตรงนั้นคือโตไผโตมันพอมาได้เมียไทยก็เออเป็นหยังต้องส่งเมียบ้านจั่งซั้นจั่งซี้มันสิเกิดมีปากเสียงกันเนาะจ้ะทางที่ดีก็ให้ยายแหววแนะนำว่าเออ ก่อนสิมาอยู่นำกันคุยกันให้เรียบร้อยก่อนว่าแบบใดเนาะจ้ะจั่งค่อยตกลงแต่งงานเนาะอย่างน้อยก็มาเบิ่งบ้านเมืองเมียงเขาจักสองสามรอบก็ยังสิดีเนาะจ้ะ ขนาดของยายแหววว่าตกลงกันมาดีแล้วนะว่าเออ มาอยู่กันใหม่ๆฉันเฮ็ดงาน ฉันต้องส่งเงินให้แม่ฉันตลอดเด้อเพราะฉะนั้นถ้าฉันมาอยู่นำเธอ ช่วงที่ฉันยังบ่มีงานเฮ็ดเฮ็ดงานทันใดต้องเรียนภาษาก่อน เธอส่งเงินให้แม่ฉันได้บ่เดือนละห้าพันก็พอคือบ่ได้ขอหลายเนาะเพราะเราก็เข้าใจว่าเขาเฮ็ดงานคนเดียว ขนาดเราตกลงกันไว้อย่างดีแล้วพี่น้องมันก็ยังได้แค่บ่กี่เดือนเนาะจ้ะแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนพอไม่รู้ก็คือจบเลยก็คือบ่ได้อันเราก็เข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าทางที่ดีให้คุยกันให้เรียบร้อย แล้วก็มาเบิ่งผู้ชาย แล้วการที่เรามาอยู่เมืองนอกพอเราเริ่มเรียนภาษาเขาอาจจะรับผิดชอบเราค่ากินอยู่แต่แต่ว่าพอเราเริ่มเฮ็ดงานเอง เขาก็จะบ่ได้รับผิดชอบเราแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาก็สิมีรายใช้รายจ่ายเนาะมันก็ถือเอ่อคือต่างคนต่างช่วยเหลือกันเนาะแต่ว่า คือถ้า ถ้าฝรั่งที่ว่าเขาเจ้าพออยู่พอกินเนาะจ้ะก็สิบ่ได้ดอดเอ่อเดือดร้อนเมียเนาะก็สิแบบว่าบ่ได้เอาเงินจากเมียรายได้ของเมียเนี่ยมาหาเจ้าของ แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่ก็คือ พอเมียเริ่มมีเฮ็ดงานแล้ว บางคนก็ให้คุยกันได้คือเอารายได้ มามามาร่วมกันแล้วก็มาใช้จ่ายในในครอบครัวเนาะจ้ะก็คุยกันได้ก็คือแบบว่า เอ่อจั่งของยายแหววจั่งซี้ก็สิคือแบบว่ามาแฟนคนใหม่เราก็ตกลงกันว่าเออฉันจ่ายค่ากับข้าวเธอจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือหยังซี้เนาะแล้วก็ เราคุยกันได้มันก็บ่มีปัญหาพี่น้อง แต่ถ้าเป็นบางคนเนาะจ้ะบางคนที่แบบว่าโหดๆเลยก็ว่าได้เนาะเคยเอ่อเคยมีเคสหนึ่งมาคุยกับยายแบบว่าเออสิเฮ็ดวิธีใดเพราะว่าเขาเจ้าแบบว่าสิเลิกดีบ่หรือแบบใดเพราะว่าผู้ชายพอแต่เงินเดือนออกมาปุ๊บผู้หญิงไปเฮ็ดงานคือผู้หญิงภาษาบ่เก่ง เว้าภาษาบ่ค่อยได้ก็เลยเอาจุดนั้นจุดอ่อนมาใส่ข่มขู่ผู้หญิงเนาะจ้ะคล้ายๆว่าเฮ็ดกับผู้หญิงฝรั่ง บ่มีผู้หญิงฝรั่งคนใดยอมมาเอาคนไทยมา อ่า เงินเดือนของคนไทยได้มาคือโอนเข้าบัญชีเจ้าของหมดเลยเพราะว่าฝรั่งเป็นคนเปิดบัญชีให้เป็นคนเฮ็ดอินเทอร์เน็ตให้ คนไทยก็สิบ่รู้แล้วบัดนี้ก็สิบ่ยอมบอกเมียคือคนไทยบางเอ่อคนไทยบางคนก็สิบ่รู้เรื่องเลยเพราะว่าผัวบ่ยอมบอกเนาะจ้ะว่าเออเขาไปเช็กธนาคารแบบใดอิหยังแบบใดถือบัตรก็จริงอยู่บางคนก็บ่รู้เนาะว่า มีเงินในหั้นบ่จนว่าไปซื้อของแล้วถึงรู้ว่าเออบ่มีเงินในแบงก์จ่ายบ่ได้ก็จั่งมีเนาะจ้ะ เอาบางคนหน้าเลือดอีหลีก็คือเงินเดือนเมียออกมาหมื่น หมื่นห้าจั่งซี้คือโอนมาเบิดเลยเงินเดือนลูกโอนมาเบิดเลย คือบ่ให้เมียเลยบางคนก็จะเป็นจั่งซั้นเนาะต้องเมียนี่ต้องมาขอบางเที่ยเอ่อมีคนไทยมาเว้าสู่ยายแหววฟังก็ตาเหลือโตนเพิ่นเนาะคือแบบว่า เฮ็ดงานทั้งเดือนเมื่อยแล้วเฮ็ดงานก็ทำความสะอาดจั่งซี้เมื่อยกว่าสิได้เงินเนาะพี่น้องพอเงินเดือนมาเราก็ก็หวังเขาเจ้าก็หวังส่งเงินหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องคือจั่งเรานี่ล่ะเนาะแต่ว่าพอไปซื้อนมให้ลูก บ่มีเงินอยู่ในบัตร เขาบอกว่ามีเงินในบัตรมาถามผัวผัวจั่งบอกว่าผัวดึงเงินออกมาเบิดแล้ว อันนี้ก็มีปัญหาคืออันนั้นคือฝรั่งในกรณีหน้าเลือดเนาะพี่น้องหน้าเลือดก็มีใจดำก็มีเยอะอยู่จ้ะแต่ว่า จนอยู่กันได้เพิ่นอาจจะอยู่กันได้ญ้อนลูกญ้อนหยังแต่ว่าเมียต้องเอาเงินให้ตามจำนวนที่ผัวอยากได้ ถึงถึงอยู่กันได้เนาะจ้ะว่าซั่นก็ฝรั่งก็สิขู่ว่าสิส่งกลับเมืองไทยแหน่นู่นนี่นั่นแหน่เพราะว่าบางเที่ยอยู่นี่เขาเจ้าก็ได้เรียนมีลูกเรียนหนังสือฟรีจั่งซี้มันมันมันก็ข้อดีหลายอย่างอยู่เนาะจ้ะเพิ่นก็ทนอยู่ แต่ว่าถามว่าฝรั่งมันดีอีหลีบ่มันก็มีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดีพี่น้องก็คือจั่งเราซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขล่ะจ้ะซื้อเลขอ่าดวงดีก็ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะดวงบ่ดีก็ถูกกินไปมันก็ประมาณนั้นแหละจ้ะแต่ว่าเราก็พยายามเบิ่งเอาตอนที่เรียนรู้กันใหม่ๆพยายามศึกษากันไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าเรามาเยี่ยมมาเที่ยวเมืองมันอาจจะมีข้อคิดเนาะขนาดยายแหววอยู่นี่มันก็มีข้อดีเพราะยายแหววอยู่นี่แล้วยายแหววสามารถสิเบิ่งคุยภาษาได้เบิ่งเบิ่งว่าคนเป็นจั่งใดขนาดเราเบิ่งรู้บางเที่ยก็ยังผิดพลาดอยู่เด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ฝากขอเป็นขอเอ่อฝากเป็นข้อคิดได้เด้อจ้ะว่าเออสิเอาฝรั่งฝรั่งมันดีอีหลีบ่คือเพิ่นว่าอีหลีบ่แต่ว่าก็แนะนำให้เบิ่งกันไปโดนๆเนาะจ้ะฝรั่งบางคนที่แบบมาฮอดปุ๊บก็เออซอยเมียพยายามส่งเสียให้เมียเอ่อเรียนให้มันสูงๆคือเขาบ่ได้จ่ายค่าเรียนเนาะจ้ะรัฐบาลจ่ายแต่ว่าเขาสิบ่ให้เมียเขามายุ่งอ่าเรื่องเงินในการบ้านการหยังเขารับผิดชอบเบิดเขาส่งเมียให้เรียนเรียนเรียนไปไปเป็นพยาบาลเป็นอิหยังเลยจั่งซี้ก็มีเนาะจ้ะอันนั้นก็คือเพิ่นผู้ได้ผัวผู้โชคดีไปเนาะแต่ว่ามันก็มีดีมีบ่ดีพี่น้องจั่งใดก็เบิ่งเอาเนาะจ้ะจั่งใดก็ขออวยพรให้ผู้ใดกำลังศึกษาฝรั่งหรือว่ากำลังได้หาผัวฝรั่งก็ขอให้ได้เป็นฝรั่งที่ดีเนาะจ้ะจั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดติดตามยายแหววช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กในเด้อจ้า สวัสดีจ้า